Tarantula คุณมักจะรู้จักแมงมุมในนามของสัตว์ขาปล้องแปดขา บางคนก็ไม่กลัว แต่กลับกันนั้น บางคนนั้นกลัวสุดขีดเลย คุณมักจะสงสัยว่าเจ้าพวกนี้เนี่ย มันมีพิษไหม หรือคำถามเบสิกเลย แมงมุมตัวนี้นั้นมีพิษไหม ผมขอตอบเลยนะครับว่าทุกตัวนั้นมีพิษ ยกเว้นแค่ 3 สายพันธุ์นี้เท่านั้นได้แก่ The Lydian Garter แมงมุมหน้ายิ้ม Spider Weaver แมงมุมหนาม และตัวสุดท้ายอย่าง Bird Dung Crab Spider แมงมุมปูขี้นก ซึ่งมีแค่ 3 พันธุ์นี้เท่านั้นที่ไม่มีพิษ เท่าที่ผมศึกษามานะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย แมงมุมทุกตัวนั้นมีพิษ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ใช้จับเหยื่อนะครับ แต่มันยังเป็นทั้งน้ำย่อยของพวกมันอีกด้วย หรือก็คือน้ำลายดีๆนี่เอง ใช้ทั้งในการล่าเหยื่อย่อย และป้องกันตัว แมงมุมถูกค้นพบแล้วกว่า 40,000 ชนิด และก็ยังพบชนิดใหม่งอกออกมาอยู่เรื่อยๆ เผลอๆเนี่ย อนาคตอาจจะมีตัวที่มีปีกและบินได้ก็ได้นะ ถ้าวันนั้นมาถึง ผมอาจจะย้ายไปอยู่ดาวอังคารก็ได้ <laughs> ก่อนนะ น่ากลัวขนาดนี้ แถมยังบินได้ ไม่ต่างกับแมลงสาบที่มีพิษ แล้วก็กัดคนได้เลย เอาล่ะ เข้าเรื่องกันต่อ แต่ที่ผมจะมาพูดในวันนี้นั้น ผมจะมาพูดถึงแมงมุมชนิดหนึ่ง ที่เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่และมีขนาดใหญ่มากที่สุด มันนั้นมีชื่อว่า Tarantula Tarantula นะ ไม่ใช่เนทูราที่เป็นช็อกโกแลตแสนอร่อยราคาแพงนั้น แต่มันคือ Tarantula แมงมุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ที่ถ้าหากคุณพบเจอก็อาจจะไม่คุ้นขาสั่นหรือกลัวอะไรทันทีก็ได้นะ ในกรณีที่เป็นคนกลัวแมงมุมแล้วเนี่ย ก็อาจจะกรี๊ดลั่นเลยก็ได้ ใช่ คุณกลัว เพราะมันนั้นมีขนาดที่ใหญ่ และน่าเกรงขาม ดูอันตรายด้วย ใช่ไหมครับ แต่คุณรู้ไหมว่าในกลุ่มสายเอโซติกเนี่ย ที่นิยมมาเลี้ยงกันเนี่ย เจ้านี่นะ จะเป็นสิ่งแรกที่คุณจะได้รับการแนะนำมาเลย เพราะอะไรนะครับ เพราะมันทั้งเลี้ยงง่าย ตายยาก และเลี้ยงแบบ คือวันๆมันไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากเปลี่ยนน้ำให้อาหารมันสัปดาห์ละครั้งประมาณนี้ แถมปล่อยน้องไว้ในกล่องไว้ดูเล่นอีกด้วย ที่จริงน้องน่ารักนะ เพราะน้องนั้นดูอ้วนและดูแบบว่าน่าขย่ำมาก ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดไว้เลย แต่กับแค่บางสายพันธุ์ของมันนะ ใช่ ส่วนมากเนี่ย มันอยู่ที่สายพันธุ์ของมันด้วย อย่างถ้าเลี้ยงง่ายๆก็จะมีพวก Curly Hair Red Knee Flame Knee แล้วก็ อะไรสักอย่างที่ขึ้นชื่อด้วย Golden อ๋อใช่แล้ว Golden Knee นั่นเอง Tarantula หรือชื่อไทยของมันนั้น บึ้ง อีบึ้ง ใช่คุณน่าจะเคยได้ยินนะครับ มักจะพบอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลย ไม่เว้นแม้แต่ทะเลทราย ทุ่งหญ้า หรือในถ้ำที่มืดมิด โดยเฉพาะเนี่ยอย่างยิ่งเลยในแถบร้อนชื้น หรืออุณหภูมิแบบป่าดิบชื้น ยกเว้นขั้วโลกเหนือเท่านั้น หรือขั้วโลกใต้นะ ที่คุณจะไม่พบเจอพวกมันเลย ถ้าคุณเป็นคนที่กลัวแมงมุมแล้วคุณไม่อยากพบเจอก็ลองไปดูนะสองที่นี้ <laughs> Tarantula นั้นจะมีอยู่2กลุ่มใหญ่ๆเลยได้แก่ 1. โลกใหม่ 2. พวกโลกเก่า ผมขอเริ่มที่พวกโลกเก่าก่อนเลย เหล่า Tarantula ในกลุ่มนี้นั้นจัดให้อยู่ในระดับที่อันตรายเลย พวกมันขึ้นชื่อในเรื่องของความก้าวร้าว รวดเร็ว ดุร้าย แถมพิษของมันที่อันตรายสุดๆไปเลย กัดทีเดียวเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดไปถึงทรวงในเลยก็ได้นะ หรือมันก็คือแมงมุมพวกหัวรุนแรงนั่นเอง คุณคงไม่อยากจะพบพวกมันแน่ๆเลย ซึ่งคุณนั้นจะพบพวกโลกเก่าได้ที่แค่ทวีปแอฟริกา และเอเชีย โอ้ โชคร้ายหน่อยนะ ประเทศไทยนั้นก็อยู่ในนั้นด้วย แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะประเทศไทยเรานั้น จับมาทำอาหารเรียบร้อยนะ เอาล่ะ ต่อไปกันเลย พวกโลกใหม่ เหล่า Tarantula โลกใหม่นั้น จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าโลกเก่า แต่เดี๋ยวก่อน พวกโลกใหม่นั้นจะต้องฆ่าพวกโลกเก่านะ เพราะว่าพวกมันนั้นมีนิสัยค่อนข้างจะรักสงบ ไม่ได้ก้าวร้าวเหมือนพวกโลกเก่าเลย และ ลักษณะพิเศษของมันก็คือมีขนที่ยาวตามทั่วตัว เพื่อใช้ในการป้องกันตัว ซึ่งมันนั้นจะสะบัดขนใส่คุณถ้าหากคุณ ไปแหย่มันเล่นเอาก่อนนะ คุณจะรู้สึกระคายเคืองอย่างมาก และก็คันแบบสุดขีดไปเลย ซึ่งคุณจะพบพวกนี้นั้นได้ที่อเมริกา ยุโรป และออสเตรเลีย และ Tarantula นั้นก็จะแบ่งเป็นอีก2ชนิด หลักๆเลย ได้แก่ 1. บนดิน 2. ต้นไม้ พวกบนดินนั้นจะอาศัยอยู่พื้นดิน ซึ่งมันจะออกล่าโดยการเดินไปมาหรืออาจจะขุดโพรงอยู่ก็ได้ ซึ่งคุณจะพบที่อาศัยของมันเป็นโพรงดิน ที่มีใยอยู่ตามปากอุโมงค์ คุณลองส่องไฟฉายเข้าไปดูสิ มันอาจจะกำลังมองคุณอยู่ก็ได้นะ ต่อไปกันเลยดีกว่า พวกบนต้นไม้ ตามชื่อเลยครับ คุณจะพบพวกมันอยู่บนต้นไม้ แต่มันจะไม่ได้สร้างใยขนาดใหญ่เหมือนกับแมงมุมตัวอื่นๆชนิดอื่นๆ แต่มันจะสร้างรอบบริเวณช่องหรือรูต้นไม้ที่พวกมันนั้น อาศัยนั่นเอง ซึ่งพวกนี้นั้นจะอาศัยตรงโพรงของต้นไม้ หรือเกาะบนต้นไม้เลยก็ได้นะ ซึ่งมันก็ มีลักษณะ ที่แตกต่างจากพวกบนดินคือการวางตำแหน่งขาของมันนั้นจะไม่เหมือนกัน ซึ่ง อ้อผมลืมบอกไป พวกบนต้นไม้นั้น จะไวกว่าพวกบนดินนะ คุณอย่าได้ไปแหย่มันเล่นๆแหละ เพราะส่วนมากพวกบนต้นไม้นั้นจะเป็นพวกตระกูลโลกเก่า ถ้าคุณแหย่ทีเนี่ยมันอาจจะไปกัดคุณเลยก็ได้นะ <laughs> ตะกี้ถึงไหนแล้วนะ อ๋อ ใช่ การวางตำแหน่งขาของมันนั้น สังเกตได้ไม่ยากเลย ถ้าหากคุณ เคยเห็นแมงมุมทั่วไปเนี่ย มันจะวางยังไง มันจะแบออกใช่ไหม เหมือนที่รูปที่อยู่บนคลิปตอนนี้ มันจะแบออกอย่างนั้น แมงมุมทั่วไปเลย พวกนี้นั้นจะเป็นพวกบนดินโดยส่วนมาก 90% แล้วพวกต้นไม้มันวางกันตำแหน่งขายังไงล่ะ อ๋อ คุณเคยเห็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าไหมครับ ใช่ ตัวมันจะยาว แล้วมันจะวางขายาวอย่างนั้น ไม่ได้วางออกด้านข้างให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะ เอาล่ะ เรากลับเข้าเรื่องกันต่อ ซึ่ง แมงมุมนี้นั้นไม่ใช่ว่าเลี้ยงไม่ได้นะ มันเป็นอย่างที่กล่าวข้างต้นไป พวกนี้นั้นสามารถนำมาเลี้ยงได้ ซึ่ง ที่จริงแล้วผมก็เลี้ยงไว้อยู่ตัวหนึ่งนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นพวกโลกใหม่ บนดินมีสีดำ แล้วก็มีขนที่ปุกปุย น่ารักมากเลย ซึ่งตอนนี้มีอายุได้ประมาณ น่าจะ2 ปีแล้วนะ ไม่สิ กำลังย่างเข้าปีครึ่ง ตอนนี้มีขนาดอยู่ที่แค่ 4 นิ้วเท่านั้น 4.5 นิ้ว น้องนั้นมีชื่อสายพันธุ์ว่า Curly Hair เป็นแมงมุมหนึ่งในชนิดที่เรียกได้ว่าเชื่องสุดๆ เลี้ยงง่ายมาก ผมเนี่ยเอาขึ้นมือได้สบายเลย แต่มันก็ยังสะบัดขนใส่คุณอยู่นะ ถ้าคุณไปแหย่มันแบบให้มันรู้สึกว่าตกอันตราย มันก็สะบัดขนใส่คุณ แมงมุมที่คุณจะได้รับการแนะนำเลี้ยงก็จะเป็นพวกอย่างที่เคยกล่าวสายพันธุ์ขึ้นไปข้างต้นนะครับ ก็จะมีพวก Red Knee Flame Knee Golden Knee แล้วก็ White Knee Curly Hair แล้วรู้สึกจะมีอีก 2-3 สายพันธุ์นะ ที่ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่า ผมขอพูดถึง เรื่องต่อไปดีกว่า ถ้าหากคุณโดนกัดคุณจะทำยังไง ถ้าหากคุณโดนเจ้าพวก Tarantula นั้นกัด คุณจะมีการที่ปวดแสบปวดร้อนบริเวณที่แผลโดนกัดอย่างมาก อาจจะเป็นเวลาถึง 3 วันหรืออาจจะไปถึง 1 สัปดาห์กันเลย แต่ถ้าหากคุณแพ้พิษมาแล้วก็ มันจะเป็นอันตรายถึงชีวิตคุณเลย อาการที่จะพ่วงมาด้วยนั้นก็คือแน่นหน้าอกหายใจลำบากหรืออาจจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา หากคุณมีอาการเหล่านี้นั้นผมแนะนำให้ไปพบแพทย์หรือหมอโดยเร็วที่สุด แต่ถ้า อาการบรรเทาปวดของมันก็คือกินยาแก้ปวดน้ำแข็งประคบแค่นั้นเอง แต่ถ้าคุณมีอาการเหมือนจะแพ้ผมแนะนำไปหาหมอดีกว่านะ อ้อ คุณคงจะได้เคยยินข่าวในประเทศไทย คุณน่าจะรู้จักชื่อชายคนนี้นะครับ เขาชื่อว่าโจโฉ ชายชื่อว่าโจโฉนั้นเป็นยูทูบเบอร์เกี่ยวกับ ป่าของประเทศไทย เขานั้นมีความรู้การเดินป่าแล้วก็ นั่นแหละครับ เขามีความรู้เกี่ยวกับทางป่าไม้ แล้วก็สัตว์ที่อยู่ในป่าผลไม้ต่างๆอีกนะครับ ซึ่งพี่แกนั้นได้ค้นพบ Tarantula สายพันธุ์ใหม่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งมันมีชื่อว่า บึ้งบ้องไผ่พระเจ้าตากสิน Taxinus bambus ซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกที่จังหวัดตาก การค้นพบของตัวน้องนั้นถูกค้นพบโดยทีมวิจัยคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมกับชายที่ชื่อว่าโจโฉของเรานั่นเอง เป็นการค้นพบในรอบ 104 ปีของเอเชียสกุลใหม่ของโลก ถูกค้นพบเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2565 นี้เองครับ ความพิเศษของเจ้านอนไม้ไผ่ตากสินเนี่ย เนื่องจากเป็นบึ้งชนิดแรกในโลก ที่มีการดำรงชีวิตอยู่เฉพาะบนต้นไผ่เท่านั้น ที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 1,000 เมตร นะครับ นี่แหละความพิเศษของน้อง น้องจะอยู่ในบ้องไม้ไผ่ ตัวน้องนั้นจะมีตัวสีเขียว เหมือนกับบ้องไม้ไผ่เลย แต่ไม่ได้เขียวแบบเขียวขนาดนั้นนะ มันจะเป็นเขียวที่ผสมเทาหน่อย โอเคครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เป็นความรู้ที่ผมได้ศึกษามา และนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน อาจจะมีประโยชน์เล็กน้อยนะ แล้วก็เรื่องราวของเหล่าแมงมุมนั้นมีเยอะมากๆ เรียกได้ว่า แตกกระจายเหมือนใยของมันเลยทีเดียว คุณสามารถไปศึกษาหาเองได้ตามบนโลกอินเทอร์เน็ต บอกเลยว่ามันมีเยอะมากจนคุณจำไม่หมดแน่ๆ ผมขอลากันไปก่อนเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน บาย